ครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับลูกค้าผมวรุณวิโนพันธ์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อรถยนต์นะครับของ ธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับที่จังหวัดสงขลา อันนี้จะขออนุญาตฝากนามบัตรไว้นิดนึงนะครับ ชื่อเล่นแบงค์นะครับลูกค้าอันนี้เบอร์ติดต่อจะอยู่ตรงนี้นะครับมีอะไรลูกค้าติดต่อผมได้ตลอดเวลานะครับขออนุญาตครับ ตอนนี้ขออนุญาตแนะนำเป็นบัตรนายหน้าประกันนะครับลูกค้าก็เป็นนายหน้าประกันชีวิตนะครับเลขที่ใบอนุญาต6203013 229นะครับยังไม่หมดอายุนะครับแล้วก็อีกใบนึงครับเป็น บัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับเลขที่ใบอนุญาต6204029 468นะครับยังไม่หมดอายุเหมือนกันนะครับขออนุญาตครับลูกค้า อันนี้จะ ขออนุญาตนะครับ เป็นนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ทางธนาคารมีบริการลูกค้า นะครับ ตอนนี้เรียกว่า sales sheet ครับลูกค้า sales sheet จะอธิบาย product หลักๆที่เรามีบริการนะครับ ส่วนแรกอธิบายเรื่อง ดอกเบี้ยครับดอกเบี้ยจะคำนวณแบบมีวิธีการคำนวณ2วิธีคงที่และลดดอกนะครับ สำหรับ รถยนต์นะครับจะหลักๆจะใช้แบบคงที่แต่ลดต้นลดดอกก็มีนะครับแต่ผมขออธิบายเรื่องคงที่ไว้ก่อนนะครับ สมมติลูกค้าผ่อน5ปีนะครับดอกเบี้ยจะคำนวณล่วงหน้าทีละ5ปีนะครับ แต่ถ้ากรณีลูกค้าปิดก่อนนะครับปิดก่อนสัญญา5ปีเช่นลูกค้าผ่อนมาสัก2ปีเหลือสัญญา3ปีอย่างเงี้ยครับแต่ลูกค้าปิด ดอกเบี้ย3ปีที่เหลือครับเขาจะลดให้50%กรณีลูกค้าปิดก่อนนะครับซึ่งระบุตรงนี้ครับลูกค้า นะครับแล้วก็ เรื่องค่าใช้จ่ายทุกๆ1ปีนะครับจะมีค่าใช้จ่าย3ส่วนสำหรับรถยนต์นะครับ ก็จะมีค่าภาษีพรบและประกันนะครับตัวภาษีและพรบครับกฎหมายบังคับต่อทุกปีนะครับ แต่ตัวประกันภัยจะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับลูกค้า ก็ จะมีภาคบังคับและภาคสมัครใจนะครับตัวภาคบังคับก็คือพรบนะครับที่ต้องซื้อพรบและไปต่อภาษีนะครับภาคสมัครใจก็จะมี ประกันรถประกันรถยนต์ประกันภัยนะครับประกัน EA ประกันอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อนะครับซึ่งตอนนี้ลูกค้าสามารถเลือกทำหรือไม่ทำก็ได้นี้ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับไม่สามารถบังคับได้ นะครับแล้วก็ ขออนุญาตนิดนึงครับ ตัวนี้เบี้ยปรับนะครับลูกค้าเบี้ยปรับกรณีจ่ายล่าช้านะครับจ่ายเลท นะครับ เบี้ยปรับจะอยู่ที่ 3% ไม่เกิน 15% ต่อปีนะครับ เบี้ยปรับจะอยู่ที่ 3% ไม่เกิน 15% ต่อปีนะครับ ซึ่งวิธีการคำนวณอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้านะครับ เขาจะคำนวณ ครั้งต่อเดือนนะครับคูณกับวันที่ค้าง หารด้วยจำนวนวัน ต่อปีนะครับ365นะครับคูณอัตราเบี้ยปรับอยู่ที่ไม่เกิน3 ถึง 15% นะครับซึ่งจะออกมาเป็นค่าปรับที่ลูกค้าจะต้องเสียนะครับกรณีค้างชำระนะครับ เพิ่มเติมครับกรณี ลูกค้าผ่อนรถอยู่นะครับและอยากขายรถนะครับข้อควรรู้ อยากขายรถสามารถทำได้ครับแต่ลูกค้าต้องติดต่อทางธนาคารมานะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสัญญาได้นะครับอันนี้ทิ้งท้ายนิดนึงครับเบอร์ติดต่อทาง TDB ครับ1428นะครับมีอะไรติดต่อได้ตลอดเวลานะครับอันนี้ให้ลูกค้าไหมครับขออนุญาตครับ
แล้วก็ที่ติดต่อทางจังหวัดตามเบอร์นี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับยินดีได้ตลอดเวลาครับลูกค้า นะครับแล้วก็ อันนี้จะขอลูกค้าลงนามนิดนึงนะครับ เป็นตรวจสอบเครดิตบูโรนะครับ เป็นหนังสือยินยอมนะครับเช็คเครดิตบูโรนะครับเดี๋ยวลูกค้า เป็นอย่างนี้นะครับ อีกใบนึงครับตัวนี้จะเป็น PDPA ครับ PDPA จะเป็นข้อมูล เป็น หน่วยงานที่ดูแล เรื่องข้อมูลลูกค้านะครับ ลูกค้าสามารถติ๊กยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะครับถ้าลูกค้าติ๊กยินยอมนะครับ อาจจะมีบริษัทที่เป็น partner ธนาคารนะครับติดต่อลูกค้าเพื่อขายผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับแต่ถ้าไม่ยินยอมไม่สะดวกก็สามารถ ติ๊กไม่ยินยอมได้นะครับ ตรงนี้ครับ เป็น Market Conduct นะครับ Market Conduct เหมือนที่ผมอธิบายใน Excel sheet เมื่อกี้นะครับว่าตัวประกันนะครับเราไม่บังคับลูกค้าว่าจะหรือไม่ทำนะครับนี่เดี๋ยวลูกค้าลงนามให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเอกสาร EDD นะครับ EDD ก็จะถามว่ามีความสัมพันธ์กับนักการเมืองไหมเกี่ยวกับ เรื่องเงินฝากเงินถอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวรบกวนลูกค้าลงนามให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ผมได้แนะนำลูกค้าไปแล้วนะครับ เรื่อง ใบอนุญาตนะครับแนะนำไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นข้อแนะนำในการซื้อประกันนะครับมีทั้งหมด12ข้อนะครับเดี๋ยวผมฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับมีอะไรติดต่อ มีอะไรสงสัยนะครับที่อยากสอบถามติดต่อคปภ.ได้นะครับ1168อันนี้คปภ.ฝากมานะครับ อันนี้จะขอคำนวณค่างวดลูกค้านะครับลูกค้าดูรถเป็น ตามนี้เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับ ราคาจะตัดอยู่ที่ 500,000 นะครับดอกเบี้ย 5% นะครับผ่อนทั้งหมด5ปีนะครับ คำนวณค่างวดอยู่ที่ 11,146 บาทอันนี้ตรงไหมครับตรงนะครับผม ขออนุญาตนำเสนอตัวนี้ครับลูกค้าเป็น สมายคาครับ สมายคาเป็นผลิตภัณฑ์ คุ้มครองเงินสินเชื่อนะครับมี3ผลิตภัณฑ์นะครับที่ทางผมจะนำเสนอลูกค้านะครับ ก็จะมีสมายคา สมายคากล้าและสมายคาพลัสนะครับ ตัวสมายคาก็คือคุ้มครองเงินสินเชื่ออย่างเดียวนะครับสมายคากล้าก็คุ้มครองเรื่องอุบัติเหตุให้เพิ่มมา 50% นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นสมายคาพลัสผมจะขออนุญาตแนะนำตัวที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับ เป็นสมายคาพลัสคุ้มครอง 100% ทุกวงเงินนะครับทั้งเสียชีวิตสุขภาพและอุบัติเหตุนะครับ ตัว ผลิตภัณฑ์สมายคานะครับเป็นของบริษัท Prudential
ค่ะ
นะครับซึ่งโคกับทาง TTB นะครับซึ่งเบี้ยประกันของลูกค้านะครับคำนวณมาแล้วนะครับ 9,362 บาทอันนี้ลูกค้าสามารถ
หมายถึงตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวที่ดีที่สุดเลยครับอันนี้มอบให้ลูกค้าเลย ครับตัวบริษัท Prudential จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ครับเบอร์ติดต่อก็จะอยู่ตรงนี้ครับลูกค้า นะครับในของ สมัยคาฟันนะครับเบี้ยประกัน 9,362 บาทไม่ทราบลูกค้าสนใจทำไปด้วยไหมครับ
แล้วถ้าพี่สมัครไปแล้วพี่จะยกเลิกได้ไหม
ได้ครับเขาจะมีระยะเวลายกเลิกอยู่30 วันครับเขาเรียกว่าฟรีลุกนะครับ
อืม
ซึ่งระยะเวลานี้ครับก็ค่าใช้จ่ายในการยกเลิกไม่เกิน500นะครับ ถ้าผมแนะนำก็ทำไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะคุ้มครองเรื่อง การเสียชีวิตทุกกรณีครับเจ็บป่วยอุบัติเหตุฆ่าตัวตายนะครับฆ่าตัวตายไม่เกิน1 ปีหลังจากที่ทำประกันไปแล้วนะครับ ทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรนะครับสิ้นเชิงชั่วคราวและ เรื่องอุบัติเหตุนะครับคุ้มครองหมดเลย ครับ
อันนี้มันถ้าสมมติพี่ไม่สนใจเนี้ยมันจะมีผลกับ สินเชื่อที่พี่จะ
ไม่มีผลต่อการพิจารณาครับที่สามารถตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ สนใจทำไปด้วยนะครับพี่ครับ
ค่ะแล้วค่างวดพี่จะอยู่
ค่างวดจะอยู่ที่นะครับ 11,326 บาทนะครับก็เพิ่มมา200 บาทนะครับ200 บาท30 วันก็ ตกวันหนึ่งไม่ถึง10 บาทนะพี่ขนมห่อเดียวนะครับสำหรับที่ซื้อขนมของนะครับ และก็ตัวนี้นะครับขออนุญาตนิดนึงเป็นอัตราค่าธรรมเนียมกรณีจ่ายล่าช้าหรือค้างชำระนะครับ ตั้งแต่1 งวดนะครับอัตราค่าปรับจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มากกว่า1 งวดนะครับวันนี้ลงติดตามนะครับอันนี้เดี๋ยวทางผมจะส่งให้พี่หลังจากเราเซ็นสัญญาเรียบร้อยนะครับประมาณ1 เดือนนะครับเลขาพี่ครับ
นี่ก็คือเป็นเอกสารที่พี่ก็เก็บใช่ไหมคะ
เป็นเอกสารที่ผมมอบให้พี่นะครับอันนี้ของผมให้พี่ทำงานนะครับ ตัวเอกสารสัญญาครับผม ลงนามไว้2 ชุดนะครับทางธนาคารจะเก็บไว้1 ชุดส่งให้ลูกค้า1 ชุด นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายขออนุญาต ทิ้งท้ายเบอร์โทรอีกรอบนึงครับพี่1428นะครับ TTB Life
ค่ะ
นะครับ มีอะไรติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ